อ่าวไทย
ด้วยสภาพภูมิประเทศอันอุดมสมบูรณ์ในอดีต เอื้อต่อการตั้งถิ่นฐานเช่นนี้ จึงก่อให้เกิดชุมชนโบราณ ยุคก่อนประวัติศาสตร์มากมายหลายแห่ง
โคกพนมดีหนองโน
กระจายตัวอยู่รอบขอบอ่าวของทะเล ปัจจุบันประกอบด้วยพื้นที่ในเขตต่างๆ รวม แปด จังหวัดคือ ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา
ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา
สระแก้ว
สระแก้ว
ชลบุรี
ชลบุรี
ระยอง
ระยอง
จันทบุรี
จันทบุรี
ตราด และนครนายก
ตราด นครนายก
ชุมชนโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่ง ได้แก่
โคกพนม
บ้านโคกพนมดี ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าข้าม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี พบร่องรอยการตั้งถิ่นฐานและการอยู่อาศัยในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่ใช้ทรัพยากรจากทะเลเพื่อการอุปโภคและบริโภคเป็นสำคัญเมื่อราว สามพัน ถึง สี่พัน ปีมาแล้ว ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้เป็นชายฝั่งทะเลของอ่าวบางปะกง หลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความรุ่งเรืองของชุมชนคือ การขุดค้นพบหลุมฝังศพจำนวนมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ โพรง ที่โดดเด่นที่สุดคือโครงกระดูกหญิงสาว ซึ่งตกแต่งเรือนร่างด้วยลูกปัดที่ทำมาจากเปลือกหอยมากมายถึง หนึ่งแสนสองหมื่น เม็ด อีกทั้งฝังสิ่งของเป็นเครื่องอุทิศอีกเป็นจำนวนมาก สันนิษฐานได้ว่าคงเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อชุมชนนี้แน่นอน ซึ่งต่อมาเธอผู้นี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าแม่แห่งโคกพนมดี ไม่ไกลจากโคกพนมดีนัก มีอีกหนึ่งชุมชนโบราณตั้งอยู่ ได้แก่ชุมชนหนองโน ซึ่งมีอายุใกล้เคียงกับชุมชนโคกพนมดี แหล่งโบราณคดีหนองโนนี้เคยเป็นสุสานหอยที่มีซากเปลือกหอยนานาชนิดมากกว่า หก ล้านฝา ทับถมบนหาดทราย และจมอยู่ในทะเลโคลนตมมากกว่า สี่พันห้าร้อย ปีมาแล้ว ชุมชนโบราณหนองโน
พันห้าร้อยปีอะ
เป็นชุมชนเล็กๆที่มีประชากรเพียงไม่กี่ครอบครัว อาศัยอยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วอพยพไปหาที่อยู่ใหม่
มนุษย์ยุคหินหรือยุคเหล็กวะ
ด้วยสภาพแวดล้อมของการตั้งถิ่นฐาน ชาวโคกพนมดีและชาวหนองโน
ยุคหินมนุษย์ยุคหินหรือมนุษย์ยุคเหล็กวะเนี่ย
จึงมีวิถีชีวิตที่ใกล้เคียงกัน โดยแสวงหาอาหารจากธรรมชาติ ทั้งออกทะเลจับสัตว์น้ำ และเข้าป่าล่าสัตว์ ดังพบเศษกระดูกปลาทะเล เช่น ฉลาม โลมา รวมถึงกวาง วัวป่า และควายป่าเป็นต้น อีกทั้งยังมีความสามารถในการผลิตภาชนะดินเผา การประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้จากกระดูกสัตว์ เช่น เบ็ดตกปลา เข็ม ฉมวก เพื่อใช้สอยและการดำรงชีพ โดยเชื่อว่ายังไม่รู้จักวิธีการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์อย่างจริงจัง เมื่อมีคนในชุมชนเสียชีวิต ก็มีพิธีกรรมการฝังศพ พร้อมสิ่งของเครื่องใช้ อุทิศให้แก่ผู้ตาย เพื่อนำไปใช้ในโลกหน้า ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเล
เมืองดงละคร เมืองศรี
ที่เหมาะสมในการตั้งถิ่นฐานและขยายบ้านเมือง
บ้านคูเมือง
รวมทั้งการค้าขายแลกเปลี่ยนทรัพยากร
บ้านพระรถ เมืองศรีพะโล
กับดินแดนห่างไกล
เมืองทัตนิเกตนะ
ประกอบกับการรับความเชื่อทางศาสนาและวัฒนธรรมยุคประวัติศาสตร์จากภายนอก ชุมชนโบราณที่เคยมีอยู่ จึงได้ก่อตัวขึ้นเป็นเมืองต่างๆดังเช่น
มีมาก่อนอยุธยาก่อนสมัยสุโขทัยครับ
เมืองศรีมโหสถ ศรีมโหสถ เมืองโบราณที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มน้ำบางปะกง ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี เป็นเมืองท่าทางการค้าที่สำคัญในวัฒนธรรมทวารวดี ก่อตั้งขึ้นเมื่อก่อนพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ด
ตอนนี้เราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ปราจีนบุรี
อันเป็นช่วงสมัยแรกรับอารยธรรมอินเดียสู่ดินแดนภูมิภาคนี้